ของเราเนี่ยก็เป็นผลผลิตที่ขึ้นชื่อแป๊บเดียวออกลูกเลยนะครับ ตอนนี้เรามีน้องยีนนะครับมิสยูนิเวิร์สอุตรดิตถ์ปรบมือดังๆให้เธอด้วยนะครับ ชุดประจำจังหวัดที่น้องยีนใส่เนี่ยเป็นชุดดินแดนต้นสักใหญ่นะครับของอุตรดิตถ์แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ลงไปถึงในชุดประจำจังหวัดของเธอเนี่ยก็มีผ้าทอของลับแลด้วยนะครับ วันนี้น้องยีนบอกว่าเสียดายไม่ได้ใส่ชุดนั้นมา แต่ว่าชุดนี้ก็งาม เธอจะมีส่วนสำคัญในการที่จะร่วมในกิมมิคพิธีเปิดนะครับเฟรมครับ
ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับในพิธีเปิดโดยผมนะครับจะเป็นต้นเสียงในการให้สัญญาณโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์และท่านเกษตรจังหวัดจะตัดลังสาดและลองกองสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นงานนะครับ
ค่ะ
โดยมีน้องยีนจะเป็นผู้ที่ประคองนะครับลังสาดและลองกองนี้ ท่านสสก็จะร่วมในการประคองผลผลิตทางการเกษตร ด้านหน้าเวทีพร้อมไหมครับถ้าพร้อมปรบมือแสดงความพร้อมกันหน่อย เฟรมจะเป็นต้นเสียงในการให้สัญญาณนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มนับกันเลยครับ
เริ่มเลยค่ะ 5 4 3 2 1
โอ้โห
โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะ
วันนี้ผลผลิตนะครับ ตัดทีเดียวเนี่ยขาดเลยลังสาดลงกองนะครับหวานชื่นใจเอาปรบมือดังๆหน่อยครับท่านผู้มีเกียรติและส่วน